สวัสดีค่ะ เรามาต่อกัน part ที่ 2 ของเกม Supermarket Simulator นะคะ ต่อกันจาก part ที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการขยายร้านเพิ่มมา 2 ช่อง เราก็ยังไม่ได้เลื่อนจัดร้านใหม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขยายร้านให้เข้าที่เข้าทางนะคะ วันนี้ เราแอบไปดูคลิปของฝรั่งคนอื่นๆนะคะ ที่เขาเล่น คือเขาเล่นไปถึงขั้นแบบมีพนักงานเราสามารถจ้างพนักงานแคชเชียร์มาแบบหลายคนได้นะคะ มีตู้แช่ตู้ freeze อะไรไม่รู้แบบยิ่งใหญ่อลังการมาก เราจะต้องไปให้ถึงขั้นนั้นให้ได้ทุกคน ตอนนี้นะคะก็ทำการเติมของนะคะ หันดูว่าอะไรหมดอะไรไม่หมด ของที่หมดนะคะ ที่เป็นของขายดีของเราคือ coffee นะคะ เมล็ดกาแฟ และชา ที่ลูกค้าชอบถามถึงบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเล่นมาแล้วกี่วันนะคะ ก็ยังคงงงกับการทอนเงินอยู่นะคะ ทอนได้ช้ามากเวอร์ ถ้าเป็นเงินสดนะ แต่ว่าถ้าเป็นบัตรนี้เราชอบมากนี่ไง มาละบัตร เพราะบัตรนะคะ มันสามารถกดคีย์บอร์ด แล้วก็กด enter ได้เลย รวดเร็วมากมีซีเรียลนะคะ หมดไปแล้ว ซีเรียล ชากาแฟ แล้วก็แป้ง รีบสั่งก่อนนะคะ อุ้ย ของมาส่งเยอะมาก เติมของนะคะ กล่องสุดท้ายละ ก็คือว่าวันนี้ทั้งวันเติมของทั้งวันหมดไปทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้เย็นละ มัวแต่ใช้เวลาแบบ เฮ้ย เอาจริงทุกคนการจัดการแม่งสำคัญว่ะ เกมเนี้ย ยังไม่หมดนะลูกค้ายังเดินเข้ามาอีก เราก็ยังเปิดรอค่ะ เพื่อเงิน เราจะรอเช้านี้นะคะ เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก็คือสั่งของ คิดว่าทุกอย่างควรที่จะมีสต็อกไว้แบบอย่างน้อย 2 ลังปะ มันแบบเผื่อของมันหมดนะคะ เราจะได้วิ่งมาเติมได้ ตอนนี้โคตรอยากจ้างพนักงานเลยว่ะ <laughs> เหนื่อยกับการเติมของละ มันใช้เวลาอยู่นะเนี่ย กว่าจะได้เปิดร้าน เปิดร้านกัน พอเปิดร้านนะคะ เวลาก็จะ เดิน ก็โอเค เราพร้อมแล้ว เชิญลูกค้าเข้ามาได้เลย เปิดจริงไหมเนี่ยร้าน ยังไม่เห็นมีใครมาเลย สวัสดีค่ะ คิดว่าเกือบจะไม่เดินเข้าแล้ว เดินอ้อมโค้งไปนู่นน่ะ ใส่เสื้อแหวกมากนะคะ สงสัยอากาศมันร้อนเนาะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นลูกค้าบ่นว่าซีเรียลแพงเกิน งั้นเดี๋ยวเรา ขอไปดูราคาก่อนว่าเราจะได้จำไว้ไงว่า range ของราคาควรที่จะตั้งประมาณไหน อ่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมแล้ว เอ้า คนนี้หยิบชิ้นเดียว โอ้โห ชิ้นเดียวคุณจ่าย แบงค์ร้อย ราคาสินค้า 3.5 เราต้องทอน 96 7 8 9 5 6.5 คนเมืองนี้เขาใช้ถุงช้อปปิ้ง ใบเดียวกันเลยนะคะ มีอยู่ดีไซน์เดียว เหมือนกันทุกคนเลยนะ เฮ้ย อยากรู้ว่ารถชนแล้วได้ปะวะ เมืองนี้นะคะ รถชนคนไม่ได้ แต่รถจะช่วยทำให้คนเดินได้ไวมากขึ้น เฮ้ย เราเดินมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันสุดละ ก็ยังไม่สุดนี่ ก็ยังเดินต่อได้ เฮ้ย เราเดินมาตรงนี้ทั่วได้เลยอ่ะ เพิ่งรู้ โอ้ มีลูกค้าบ่นนะคะ ว่าเจอ มีสินค้า8ชนิดนะคะ ที่ลูกค้าบ่นว่าแพง ขนส่งบริษัทอะไรเนี่ย วางของเราไปถึงถนนเลยนะคะ กระเด็นกระดอน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองบวก 40 กันไหมคะ ได้คืบเอาศอก เป็นเจ้าของร้านมันก็ เหนื่อยแบบนี้ละนะ แรกๆมันก็ต้องลงมือทำเอง เราไม่มีต้นทุน ประสบการณ์ก็ไม่มี เฮ้ย แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีลูกค้าบ่นนะคะ ว่าของแพง ตอนนี้เฮ้ยทุกอย่างมันดูแบบว่า เราจัดร้านเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ มีเชลฟ์เพิ่ม แล้วก็เราจัดของแบบของชนิดเดียวกันนะคะ อยู่ข้างกันนี้ เราไม่ต้องวิ่งเติมของนะคะ จากตอนแรกที่เรา display ของแค่ช่องเดียว อันนี้ก็คือไม่ต้องวิ่งบ่อยๆ เนี่ยพอเราจัดร้านแบบนี้นะคะ ทำให้เรา ดูได้เลยว่าดูได้ง่ายมากว่าของชิ้นไหนคือจะต้องสั่งแล้วนะคะ ตอนนี้คือเส้นสปาเกตตี้กับชา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำระบบนี้กับตู้แช่ด้วย มันจะได้ ดูได้ง่ายๆนะคะ จะได้สะดวก ลูกค้าเยอะมากวันนี้ พอใจมากนะคะกับการจัดระบบใหม่ของร้าน เฮ้ย เรามีเงินมากที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วนะคะ ก็คือ 790 เหรียญแล้ว โอ้ และนี่คือสภาพเช้าวันต่อมาคือสั่งของไม่คิดนะคะ ของโคตรเยอะค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันแรกก็ติดประตูแล้วนะคะ กล่องแรกค่ะไปค่ะ กล่องที่2 กล่องที่3 และพอเราจัดของเสร็จนะคะ ก็มายืนชมความภาคภูมิใจในการจัดร้านนะคะ คือตอนนี้เราจัดร้านแบบใหม่ก็คือเอาสินค้า ตัวเดียวกันนะคะ วาง2ช่องติดกันทำให้เราไม่ต้องเติมของบ่อย แล้วก็ทำให้เราดูได้ง่ายๆนะคะ ว่าอะไรของหมดแล้วหรือว่าถึงเวลาที่จะต้องเติมแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ดำเนินไปเหมือนวันอื่นๆทั่วไปนะคะ ก็ยืนคิดเงินไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเหลือไปเห็นว่าเราเลเวล10แล้วค่ะทุกคน การที่เลเวล10แล้วนั่นแปลว่าเราสามารถจ้างพนักงานแคชเชียร์ได้นะคะ จะรออะไรคะ เราก็รีบไปกดจ้างเลยค่ะ นี่ค่ะ พอจ้างมาแล้วนะคะ พนักงานก็แต่งตัวมาถึงร้านเราทันทีด้วยรวดเร็วมากเลยนะคะ ก็คือเขาคือท่านผู้นี้นะคะ หน้าตาดูเหมือน ไม่ค่อยจะอยากทำงานเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้เงินจ้างไปแล้วนะคะ เราต้องมีค่าจ้างเขาครั้งแรกเนี่ยต้องจ่ายเขา100เหรียญนะคะ แล้วก็เขาจะคิดค่าจ้างเขาเป็นรายวันค่ะ วันละ80เหรียญ เรามายืนดูการทำงานของเขากันนะคะ เขามี skill ที่ค่อนข้าง ที่จะโดดเด่นมากเลยนะคะ เขามี skill การโยนของนะคะ โยนสินค้าเข้าถุง ได้แบบนุ่มนวลแล้วก็ ลงถุงเป๊ะเลยค่ะ ถือว่าคุ้มเงินนะคะที่เราจ้างมา ก็พอตอนนี้นะคะ เรามีคนมาคอยคิดเงินให้เราแล้ว หน้าที่หลักของเรานะคะ ก็คือการจะต้องเป็นเด็กคอยเติมของค่ะ และด้วยความที่เรายังไม่มีห้องสต็อกนะคะ ที่อยู่ข้างๆ เพราะว่ายังเงินไม่ถึงค่ะ เราก็เลยจะต้องสต็อกของไว้ที่พื้นนะคะ แล้วเราก็คอยดูค่ะว่า อะไรที่จะหมดแล้ว แล้วก็ค่อยๆหยิบเติม เหมือนเราเป็น เด็กลูกจ้างนะคะ ส่วนเจ้าของร้านอยู่นู่นค่ะ ยืนคิดเงินอยู่ เจ้าของร้านตัวจริง เช้าวันต่อมานะคะ ก็คือเหมือนเราเริ่มรู้ step แล้ว ก็คือพอตอนเช้าปุ๊บเนี่ย แคชเชียร์เขาก็จะมายืนประจำที่เลยนะคะ ส่วนเราก็คือกดป้ายเปิดร้านได้เลย ให้ลูกค้าเข้ามาได้เลย แล้วก็ปล่อยให้เจ้าของร้านตัวจริงเขา run ร้านไปนะคะ ส่วนเราก็คอยดูว่ามีของอะไรที่จะต้องเติม แล้วเราก็ไปสั่ง แล้วก็มาเติมเรื่อยๆ ขณะที่ลูกค้าเข้าร้านนะคะ นี่มันต้องแบบนี้ค่ะ เริ่มเป็นระบบแล้ว ตอนนี้เราเอาวิธีการเรียงสินค้า หนึ่งชนิดนะคะ ต่อ2ช่อง มาใช้กับตู้แช่นะคะ ก็คือทางร้านเราตอนนี้เป็นระบบแบบนี้ ระบบการจัดการที่ดีเยี่ยม แต่ละวันของเรานะคะ แล้วก็ทั้งวันเลยล่ะค่ะ เราใช้เวลากับการเติมของนะคะ สั่งของเติมของ สั่งของเติมของทั้งวันค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มมีสินค้ามากชนิดขึ้นนะคะ กล่องที่มาส่งของก็คือเยอะมาก เราต้องวิ่งเข้าวิ่งออกแบบนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เราอยากจ้างพนักงานที่จะมาสต็อกของนะคะ นอกจากแคชเชียร์แล้วมันยังจะมีพนักงานอีกตำแหน่งหนึ่ง ก็คือเขาจะมาคอยเติมของสต็อกของให้เรานะคะ แต่ว่าเราจะต้องเลเวล 15 ก่อน ตอนนี้ก็คือเล่นไปเรื่อยๆรัวๆนะคะ จนกว่าจะถึงเลเวล 15 เติมของเยอะๆก็เริ่มมึนนะคะ ก้มหน้าเงยหน้า ก้มหน้าเงยหน้าตั้งแต่ฟ้าสว่างตอนนี้ยันฟ้ามืดละ เราขอข้ามเวลามาเลยละกันนะคะ กลัวทุกคนจะเบื่อซะก่อน ตอนนี้เราได้อัปเกรดตู้แช่นะคะ เป็นตู้บานคู่ทั้ง2ตู้เลย เพราะว่าเราเพิ่งไปซื้อ license มาใหม่นะคะ มันจะได้สินค้าเพิ่มก็คือจะมีน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลแล้วก็พวกโคลานะคะ 2 ชนิด เล่นไปเล่นมานะคะ เราก็เลเวล 15 แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราขี้งกนะคะ อยากจะประหยัดเงิน เราเลยยังไม่กดจ้างพนักงานเติมของ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วนะคะ ถ้าเรากดจ้างเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะคิดค่าจ้างเต็มวันหรือเปล่า ขี้งกสุดๆนะคะ เราก็เลยจะรอจ้างในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ คือตอนนี้เราจะต้องขยายร้านค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เรามีสินค้าเพิ่มขึ้น เราก็เลยจะต้องมีชั้นวางมากขึ้น แล้วมันก็ไม่มีเนื้อที่แล้วค่ะ เราก็เลยต้องกดขยายร้านนะคะ ซึ่งเราได้มาเป็นช่องนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็เลยจะต้องมาเรียงของเรียงชั้นวางของใหม่นอกจากชั้นวางของแล้วเราตัดสินใจที่จะซื้อเคาน์เตอร์แคชเชียร์เพิ่มมาอีก1อันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังเลเวลไม่ถึงที่จะจ้างพนักงานเพิ่ม แต่ว่าเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นคนไปช่วยคิดเงินนะคะ อีกช่องหนึ่ง เพราะว่าเราเห็นว่าเรามีลูกค้านะคะ ที่เขาเหมือนบ่นค่ะว่าช่องคิดเงินเต็มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราสินค้าเยอะขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้น เหมือนพนักงานคนเดียวคือเก็บเงินไม่ทันนะคะคือไม่แน่ใจว่ามันคือการเพิ่มงานให้เราหรือเปล่านะคะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องวิ่งเติมของ แล้วก็ต้องวิ่งเข้าเครื่องแคชเชียร์นะคะ เวลามีลูกค้าต่อคิว ก็คือวันวันหนึ่งยุ่งสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ร้านค้ากำลังเติบโตไปได้ดีค่ะ ผลประกอบการนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ อีกไม่ไกลแล้วนะคะ ทุกคนที่เรา จะได้ขยายใหญ่กลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ที่เราใฝ่ฝันไว้ และในที่สุดเราก็ได้ทำการกดจ้างพนักงานสต็อกของนะคะ เขาน่าจะอยู่ในห้อง ไหนวะ ไหนวะ เราคิดว่าเขาจะอยู่ในห้อง อ๋อ นี่เอง คุณลุงชุดสีน้ำเงิน สวัสดีค่ะ ทำไมคุณลุงยืนเหม่อวะ โอ้โห ขนตาคุณลุงนี่คือแบบว่าสวยกว่าเรานะคะ อ้าว แล้วเราต้องทำยังไงต่อ แหม ยูนิฟอร์มคุณลุงนี่ ก็คือว่าเหมือนเราจะต้องสั่งสินค้ามานะคะ แล้วก็เอาสินค้ามาใส่ไว้ที่ชั้นสต็อกของของคุณลุงนะคะ แล้วก็คุณลุงจะมาหยิบของที่หมดแล้วนะคะ สินค้าที่หมดมาไปเติมนะคะ แต่บางทีก็ไม่ค่อยทันใจนะคะ เราเลยต้องมาช่วยคุณลุงอีกแรงหนึ่งนะคะ อันไหนที่เติมไม่ทันแล้วก็ต้องมาหยิบมาเติมเองนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะ จากวันแรกที่เราเริ่มมาเป็นร้านเล็กๆนะคะ ตอนนี้เรามีห้องเก็บของสต็อกของแล้วนะคะ มีพนักงานถึง2คนด้วยกัน มันภูมิใจค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเราแบบได้ก้าวผ่านมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ของการขยายร้านค้าให้มีระบบยิ่งขึ้น เราเพิ่งค้นพบนะคะว่าชั้นวางมันไม่ได้วางของได้แค่อย่างเดียว อันที่มีไว้สต็อกของอะนะคะ มันสามารถบางชิ้นสามารถวางได้2หรือ4อะไรอย่างงี้แล้วแต่ ขนาดของกล่องลังนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมาเตรียมพร้อมนะคะ วาง ของทุกชิ้นให้มันแบบเต็มแม็กซ์ที่สุดของมันที่จะสามารถวางได้ค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของร้านเรานะคะ ตอนที่ เราเรียงของทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยนะคะ เอ้ย ยังขาดผาไส้นิดนึงนะคะ ก็คือมันภูมิใจอะ มันรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นระบบมากนะคะ ตอนนี้คือเล่นเกมได้ง่ายมากๆ เราแค่มีหน้าที่ช่วยแคชเชียร์บางครั้งนะคะ แล้วก็ คุณลุงก็จะมาเติมของให้เราค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ นี่เราก็พยายามสต็อกของให้เต็มแน่นที่สุดนะคะ เท่าที่ชั้นวางมันจะสามารถวางได้ ชั้นบนมันสามารถวางได้อีกไหมอะ เราลองฮึบ กระโดดดูนะคะ ลองกดวาง ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะคะ อาจจะได้แค่นี้ ชั้นบนสุดอะค่ะ เราก็สต็อกของครบทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เรามี3ชั้นด้วยกัน ในอนาคตนะคะ เราคิดว่าเราจะต้องขยายห้องนี้ออกไป แล้วเราก็จะสต็อกของได้มากขึ้นนะคะ คุณลุงเดินไปทำงานแล้วนะคะ สงสัยจะมีของหมดนะคะ เขาเพิ่งมายกลังไป ดีมากค่ะคุณลุง ขยันทำงานแบบนี้นะคะ จะได้อยู่กันไปนานๆ ก็ใน part นี้นะคะ ทุกอย่างเป็นระบบมากขึ้นนะคะ เราจ้างพนักงานเพิ่ม 2 คนนะคะ แล้วก็ขยายร้าน แล้วก็มีห้องสต็อกของแล้วนะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้าที่มากๆเลยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เรามาเจอกัน part หน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะอัปเกรดอะไรอีกได้บ้างนะคะ มีสินค้าอะไรที่เราจะเอามาขายเพิ่มได้อีกนะคะ แล้วความพัฒนาของร้านเราจะเป็นยังไง ไว้เจอกันใน part หน้านะคะทุกคน